วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเน็ตฟรีทุกเครือข่ายหนึ่งเงินศูนย์บาทก็เล่นได้ ไปดูกันเลยครับผม กดไปที่ Facebook แล้วกดไปที่ขีดสามขีดข้างบนนะครับ แล้วเลื่อนลงมาครับผมไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวและจากนั้นกดไปที่คำว่าการตั้งค่าครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเลื่อนลงมาตรงนี้ครับผม ข้อมูลของคุณใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกดอันที่สองครับผมเข้าถึงข้อมูลของคุณ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยแตะลงเลื่อนมาตรงนี้ครับ และกดแตะคำว่าการรักษาความปลอดภัยและข้อมูลการเข้าสู่ระบบ และหลังจากนั้นนะครับ ทุกคนกดที่คำว่าอุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่ นี่ครับมันจะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ ว่าใครเนี่ยแอบใช้ Facebook ของเรานะครับผมวิธีการลบง่ายมากเลยครับผม ให้ทุกคนกดไปที่คำว่าจุดสามจุดนะครับ และทุกคนก็กดคำว่าออกจากระบบครับผม เพียงแค่นี้เราก็สามารถเอาคนที่ใช้ Facebook ของเราออกไปจากระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นเพียงคลิปสั้นๆเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าก็ได้ความรู้เหมือนกันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมอ้อถ้าใครเกิดรายการชอบกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ